สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของไทยอีกแบรนด์หนึ่งครับนี่คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Lyva เกิดจากความร่วมมือกันของสองบริษัทนะครับนั่นก็คือบริษัทลู่หยวนผู้นำด้านรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าชั้นนำจากจีนนะครับกับบริษัทที่จะทำหน้าที่นำเข้าจัดจำหน่ายและประกอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Lyva นี้ในประเทศไทยนั่นก็คือบริษัทเพนตินัมอิเล็กทรอนิกส์จำกัดอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกวันนี้นะโอ้โหในท้องตลาดมีให้เลือกมากมายหลายแบรนด์มากๆเลยแต่แบรนด์ที่จะทำให้คุณมั่นใจในการใช้งานได้เนี่ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างชัดเจนนะครับมีศูนย์บริการมีบริการหลังการขายมีอะไหล่คอยให้บริการกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็ Lyva นี่คือแบรนด์ที่คุณเชื่อถือได้เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยและดูแลโดยคนไทยนั่นเองนะครับ Lyva มีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและรถจักรยานไฟฟ้ามากมายหลายรุ่นมากๆเลยนะครับไปชมกันครับ พามาดูจักรยานไฟฟ้าของ Lyva ครับเขามีทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะครับทางด้านซ้ายนี่คือ Lyva รุ่น NJOY นะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปทรงแบบสกูตเตอร์ modern มากๆเลยนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งครับนี่คือ Lyva รุ่น MODA ครับนะฮะทั้งสองรุ่นนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าเราจะเรียกเขาว่าจักรยานไฟฟ้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขามีขาปั่นอยู่เหมือนจักรยานเลยอ่าเพราะฉะนั้นรถแบบนี้นะครับจะไม่สามารถตีทะเบียนได้นะครับวิ่งออกถนนใหญ่ไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้งานในละแวกพื้นที่ใกล้ๆนะครับบางคนอาจจะมีบ้านสองหลังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเอาไว้ขับในระหว่างหมู่บ้านขับในซอยวิ่งไปซื้อของร้านค้าใกล้ๆเหมาะกับการใช้งานแบบนี้ไม่ควรนำออกถนนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่เห็นจักรยานไฟฟ้ามีขาปั่นแบบนี้คิดว่าขาปั่นเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่เขาแบตหมดจริงๆไม่ใช่นะครับจักรยานไฟฟ้าแบบนี้ถ้าแบตหมดเนี่ยเวลาคุณปั่นด้วยขาถีบนี่นะครับคุณจะต้องออกแรงหมุนมอเตอร์เข้าไปด้วยซึ่งมันจะหนักมากๆเลยขาปั่นเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ตอนที่คุณมีไฟนี่แหละครับบิดมอเตอร์ออกตัวไปปื๊ดแล้วคุณก็ใช้ขาปั่นช่วยมันจะช่วยเพิ่มความเร็วให้กับรถแล้วก็ทำให้คุณออกแรงน้อยมากๆเสริมแรงกันไปแล้วก็ประหยัดไฟฟ้าไปด้วยในตัวเรามาดูรายละเอียดของทั้งสองรุ่นนี้กันดูกันทีละรุ่นนะครับเริ่มจากรุ่น NJOY ก่อนเลยนะครับจักรยานไฟฟ้าสมัยใหม่เนี่ยโอ้โหเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกและก็มาตรฐานความปลอดภัยให้ครบถ้วนเลยนะครับเริ่มต้นจาก Smart Entry นี่ไม่ต้องเสียบกุญแจก็ได้บิดสตาร์ทแบบนี้นะครับเขามีเป็น เอ็น เอฟ ซี card เล็กๆแบบนี้ครับแตะที่หน้าจอปุ้งนี่ Smart Entry ครับพร้อมไปได้เลยโอ้โห แล้วหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นหน้าปัด แอล ซี ดี นะครับ ออกแบบมาสวยงามชัดเจน มีตัวเลขมาตรวัดความเร็ว มีปริมาณแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีบอกระยะทางนะครับ รวมไปถึงโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ เขามีโหมด parking นะ เพื่อให้คุณปลอดภัยว่าคุณอาจจะบิดคันเร่งตอนที่คุณเปิด on เครื่องแล้วนะครับ บิดตอนนี้ก็รถก็จะไม่พุ่งไปข้างหน้า นี่ถือว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่มีมาให้นะครับ ความปลอดภัยอื่นๆ มีมาให้ครบถ้วนครับ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้ายอ่าผมให้ดูไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวเขาเด่นมากนะฮะตัว NJOY ตัวนี้ เป็นไฟเลี้ยวแบบโปร่งใส โอ้โห ดูดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไฟท้ายก็เห็นชัดเจนในยามค่ำคืน ระบบเบรกครับ หน้าดิส หลังดรัม เบรกหยุดได้สั่งได้ดั่งใจนะครับ เบาะนั่งเนี่ยมี สอง ที่ซ้อนคนซ้อนคนนั่งได้นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัด ตัวสเปค NJOY ตัวนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด หกร้อย วัตต์ ใส่กับแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์อาวนะครับ แล้วเป็นแบตเตอรี่แบบกราฟีนครับ ความเร็วสูงสุดคันนี้ทำได้ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สามารถวิ่งได้ไกล หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร พอเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ คุณชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะ ใช้เวลาชาร์จสักประมาณ สาม ชั่วโมง โอ้โห เขาเสียค่าใช้จ่ายน้อยมาก ๆ ครับ เสียค่าไฟในการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เพียงแค่ สี่ บาทเท่านั้นเอง นี่จะไปไหนแถว ๆ บ้านนะครับ ใช้รถแบบนี้เถอะนะฮะ ขับรถสบายมาก ๆ แล้วค่าใช้จ่ายน้อยด้วย กับอีกรุ่นหนึ่งครับ นั่นก็คือรุ่นของ MODA ดีไซน์ของเขาจะแตกต่างจากตัว NJOY เพื่อให้คุณมีทางเลือก ดีไซน์ของ MODA ตัวนี้จะออกแนวเรโทรหน่อยๆอ่ามีความเป็นสกูตเตอร์เรโทรมากขึ้นนะครับ สีสันก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะครับ แล้วทั้ง สองรุ่นนี้นะอ่าผมลืมพูดไป เขาจะมีลวดลายสติกเกอร์ด้านข้าง เขียนว่า since หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นของบริษัทลู่หยวนนะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในรถจักรยานไฟฟ้าคันนี้ทั้ง สอง คัน สเปคต่างกันเล็กน้อยที่เหลือเหมือนกันหมดนะฮะเป็น Keyless Smart Entry เหมือนกัน หน้าจอ แอล ซี ดี มีครบครันนะครับ ด้านหน้ามีไฟ Daytime Running Light นะครับ ด้านข้างตัวรถมีไฟ Ambient Light ด้วยนี่สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะมีกระจกมองหลังตัวมอเตอร์ของ MODA ตัวนี้นะครับจะต่างกันเล็กน้อย มอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์ สี่ร้อย วัตต์ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบหก แอมป์อาว มอเตอร์กำลังขับเล็กกว่า แต่วิ่งได้เร็วกว่าคันนี้ครับ ความเร็วสูงสุด สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห แต่จักรยานไฟฟ้าแบบนี้นะ ไม่แนะนำให้บิดสุดนะฮะ สี่สิบ นี่หวาดเสียว เพราะว่าเขาทำความเร็วได้ดีกว่า เพราะว่าเขาเบากว่านั่นเองนะครับ ระยะการชาร์จก็เหมือนกันครับ สาม ชั่วโมง แล้วก็วิ่งได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร คล้ายๆกัน ค่าไฟก็แค่ สี่ บาทเท่านั้น ถือว่าประหยัดมากๆ สิ่งหนึ่งที่อยากบอกให้ทุกท่านรู้ก็คือตัวมอเตอร์นะครับที่อยู่ในจักรยานไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Lyva ทุกรุ่นนะครับเป็นมอเตอร์ที่เป็นรุ่นพิเศษของเขาโดยเฉพาะ เป็นมอเตอร์แบบ Liquid Cooling Motor ครับ โดยที่ข้างในมอเตอร์เนี่ยจะมีสารหล่อเย็นคอยระบายความร้อนอยู่ข้างในมอเตอร์ ถ้ามอเตอร์ของเราเนี่ยทำงานแล้วไม่ร้อนมาก เขาก็จะมีประสิทธิภาพนะครับในการขับเคลื่อนได้ดียิ่งขึ้น และกินไฟน้อยลงด้วยนะครับ นี่คือสิทธิบัตรเฉพาะของทาง Lyva เลยนะครับทำให้มอเตอร์ตัวนี้มีประสิทธิภาพดี และมีอายุการใช้งานยาวนาน แถมยังกินไฟน้อยอีกด้วยโอ้โหนี่ จักรยานไฟฟ้า Lyva ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีทั้งตัวรถและแบตเตอรี่นะครับ บอกราคาเลย Lyva รุ่น NJOY นะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Lyva รุ่น MODA นะครับ ราคาต่างกันแค่พันเดียวครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท กับสเปคที่ใกล้เคียงกัน ผมว่าคุณเลือกดีไซน์ดีกว่าว่าคุณชอบดีไซน์ไหน หากคุณสนใจจักรยานไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์ Lyva นะครับ แวะมาได้ที่ศูนย์บริการใหญ่ของเขาแห่งนี้นะครับ อยู่แถวแถวนนทบุรีครับ ซอยนนทบุรี สี่สิบสอง ใกล้ๆสนามบินน้ำตรงนี้นี่เองนะครับ สนใจรุ่นไหนแวะมาทดลองขับได้เลยนะครับ เขามีรถให้ทดลองขับด้วยนะครับ จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะคุณต้องลองขับคุณถึงจะรู้ว่าคุณภาพเขาดีแค่ไหนนะครับ ส่วน dealer ต่างจังหวัดตอนนี้กำลังทยอยเปิดเพิ่มนะครับ ที่เปิดแล้วตอนนี้มีอยู่ สาม ที่ด้วยกัน นั่นก็คือที่หาดใหญ่ นครราชสีมา และสมุทรสาครนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดแวะไปได้ที่ สาม dealer นี้ก่อน ในอนาคตจะเปิดเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆครับ สนใจติดต่อสอบถามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลวาไทยแลนด์ ดอท คอม หรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก สี่ หก หก ห้า ห้า หก ไลน์ Official Account นะครับ แอท ไลวาไทยแลนด์ และ Facebook Page ครับ Lyva Thailand